สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ก้าวไกลจี้นายกปรับครม.หลังสองรัฐมนตรีช่วยจากพรรคร่วมโดนป.ป.ช.ชี้มูลความผิดระบุการยอมให้คนที่บกพร่องอยู่ในตำแหน่งให้คุณให้โทษไม่เป็นผลดีกระทบความเชื่อมั่นและธรรมาภิบาล นายกรุณพล เทียนสุวรรณรองโฆษกพรรคก้าวไกลกล่าวว่าเรียกร้องรัฐบาลปรับครม.หลังมีเหตุรัฐมนตรีพรรคร่วมรัฐบาล2คนถูกชี้มูลความผิดโดยเฉพาะกรณีพ่อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการรุกป่าเขาใหญ่ที่กำลังจะหมดอายุความลงในอีกเพียง1วันข้างหน้า ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีรัฐมนตรีจากพรรคร่วม2คนถูกป.ป.ช.ชี้มูลความผิดกรณีนางกนกวรรณวิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการจากพรรคภูมิใจไทยข้อกล่าวหาบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่และกรณีนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยจากพรรคประชาธิปัตย์ที่ถูกป.ป.ช.ชี้มูลความผิดจากกรณีปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไม่อนุมัติเบิกจ่ายงบประมาณ50ล้านแก่เอกชนเพื่อเป็นค่าซ่อมรถบำรุงทางอเนกประสงค์2คันในครั้งที่นายนิพนธ์เป็นนายกอบจ.สงขลาซึ่งต่อมาพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้มีคำสั่งปลดนายนิพนธ์ออกจากตำแหน่งนายกอบจ.สงขลาด้วย นายกรุณพลกล่าวว่าแม้ใน2กรณีจะยังไม่มีคำสั่งศาลให้พ้นจากหน้าที่แต่นายกรัฐมนตรีควรตระหนักได้ในสิ่งที่ให้สัญญาไว้กับประชาชนว่าจะปราบปรามการทุจริตการยอมให้มีรัฐมนตรีที่มีความบกพร่องมาอยู่ในตำแหน่งสำคัญให้คุณให้โทษย่อมไม่เป็นผลดีส่งผลต่อความเชื่อมั่นและหลักธรรมาภิบาลหวังว่านายกรัฐมนตรีจะธำรงไว้ซึ่งธรรมาภิบาลและความถูกต้องโดยไม่อุ้มชูบุคลากรที่มีปัญหาเพียงเพราะเกรงว่าจะกระทบต่อเก้าอี้ของตนเองหรือเสถียรภาพของรัฐบาล ที่สำคัญคือคดีความในกรณีบุกรุกอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่กำลังจะหมดอายุความในอีก1วันข้างหน้านี้จึงทำให้เกิดความกังวลว่าจะเกิดการปล่อยปละจนขาดอายุความหรือไม่ เพราะขนาดน้องๆนักเคลื่อนไหวที่คดีความเบาบางตำรวจยังสามารถตามไปอุ้มได้ทุกที่แต่กรณีที่มีการเอาทรัพยากรของประเทศมาเป็นของตนเองกลับมีการปล่อยคดีความจนเหลืออีกแค่1วันก็จะหมดอายุความอย่าทำให้กระบวนการยุติธรรมของประเทศถูกตั้งคำถามไปมากกว่านี้เลยนายกรุณพลระบุ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ